ยแม่โมโหบ่คือเอาเสื้อผ้าให้ล่ะแม่
เป็นหยัง โอ้
บ่ได้ให้เอามาซักดอก
ย
เฮ้ยว่าแต่เชียงมาสัก
เก็บมาให้พร้อมให้เอามาซักอยู่พี่
โอ้ย
ไอ้บุญจันทร์ไอ้บุญจันทร์เอางัวออกคอกแล้วบ่
เนี่ยแล้ว
โอ้ยใช้แล้วเอางัวออกแล้วบ่
บ่บ่ทันได้ไปอยู่
ตายจนสิเพ่นแล้วได้นี่
เมา เมา
เมาอีกแล้ว
ไปบ่ได้มันยังวิ่งอยู่มันยังวิ่งอยู่
โอ้ ย มือที่หาได้นี่
เออมือที่หามือกับสิมือที่หกคือเก่าอะนะ
บ่คิดสิเศร้าเลยบ่
ฮะ
บ่คิดสิหยุดสิเศร้าบ่
เศร้าอยู่แต่มันเศร้าขาย
โอ้แบบนี้บ่ไหวดอกเด้อคันสิเป็นแบบนี้บ่ไหวดอก ไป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 ข่อยสิพาไป
หืม
มาลุกมาน้ำข่อย
ไปแสไปนอนวะ
พาไปหมองดีๆเดี๋ยวละมาลุก
ไม่
มา
ห้อยมองไหนน่าดี
เฮ้ย
มองมีขวดเราแล้วดีเลย
คืออยู่ดอก มาค่ะมา
เอา ทางมึงงานได้ตัวนี้
เออกระแม่นทันละ
นี่
เอา
มา
ให้ยังล่ะแม่
มาหยังเนาะนี่เนาะ
แม่นี่
อีหยัง
ลูกชายเจ้านี่
เอามาสร้างว่าจะเป็นหยังอะลูกเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
เอา โอ้ยแม่โมโหบ่คือเอาเสื้อผ้าให้ล่ะแม่
โอ้
บ่ได้ให้เอามาซักดอก
ย
เฮ้ยมาแต่เชียงมาสัก
เก็บมาให้พร้อมให้เจ้ามาซักอยู่พี่
โอ้
ให้ยังไงกัน
ย มาสร้างว่าแต่เสียลูกมาเคลื่อนตัวนี้
เอามาคืน แม่
โอ้ยแม่เฮ็ดจังไดเนาะแม่บาดนี่
มื้อที่หาละกินเหล้านี่บ่เอางัวเอา
พอดีละ
โอ้
กล้วยออก
ย
พอดีละ
พอดีหยังแม่
ฮะ
ผู้สาวเก่ามาถามหาอยู่
แม่นบ่แม่
โอ้ยผู้บักงามหนึ่งขาวจูนพูน
โอ้ย มาจากกรุงเทพเหรอบ่
มาจากกรุงเทพไป
โอ้ย
พอดีละ
งามงามบ่แม่
หัวก็งามแล้วเนาะ
ขาวจูนพูน
ขาวจูนพูน
ไปไปไป
เออไปไปเมื่อไปตัวเมื่อไป
ฝ่าไป ฝ่าไปฝ่าไป
เดี๋ยวก่อนอัน
ไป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 
หวย
ฝ่าเมื่อฝ่าเมื่อ
ไป
อันเพราะว่าจะเอามาซักซื่อๆได้ไอ้
มาลงมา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 
ฮะ
อันข่อยจะเอามาซักนี่นะแม่
ฮะ ไปแม่
โอ้ย
ไป
อันว่าเฮือนแม่น้ำไหลอยู่อยู่เฮือนนั่นข่อยบ่ไหลข่อยจะเอามา
บ่ได้ดอก เพิ่นอ้าว อ้าวคือจังสันเสียจังสันบ่
เพิ่น เพิ่นอยู่เงินบ่แม่
อยู่แล้วเนาะเพิ่นถ่าอยู่
แม่แม่
โอ้ย
อันบ่เป็นหยังนะแม่เด้ออันบอกอีนั่นนะแม่ว่าว่าข่อยสิไปลดน้ำหนัก
ฮะ
โอ้ย
ไปกินยาผิวขาว
เอา
โอ้ยมันละงามปานมึงว่าสันนี่
อิหยังละบาดนี่
โอ้แม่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 ไปนะ
ห้วย
งามงาม
แม่
ห้วยงามเนาะแม่เนาะ
ข่อยสิเก็บบักพริกมาให้นะแม่เด้อ
โอ้
จะไปบอกอีนั่นเด้อว่าข่อยงามกว่าเด้อ
ย โอ้
ปลาปลาซะมันหยังล่ะ
ย
บ่บ่บ้าบ่บ้าแม่
ฮะ บ่ปลาล่ะ
ข่อยสิเก็บหมากกระทอดมาให้นะแม่เด้อ
โอ้ย
หมากกระทอดนะแม่หมากจะเขียวบ่แม่
โอ้ยเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยว
อันบอกมานะแม่เด้อว่าข่อยงาม
กลัวแล้ว
โอ้ย
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ว่าว่าแต่
บ่บ่
โอ้ยว่ามาตรงเทพขาว
นะแม่
กลัวแล้วเออเอ้ย
โจนโพนว่าซั่น
อย่าลืมนะแม่เด้อเดี๋ยว
เออเออก็จะกับพากันเมื่อซะ
ผู้ เดี๋ยวข่อยจะเอาผู้เอาหยังมาฝาก
โอ้ ยเจะแม่นกู
เปลี่ยนใจบ่ได้บ่
บ่ไปไป
ยากแต่ละมือน้ำเต่าเว้ยแต่ละมือนี่ยากแค่อีหลี
ข่อยท้อง
คือออกแล้ว
เออ
ฟังหยัง
อันนี้ยังปิดบัง
นี่เด็กสมุดสีชมพูข่อย
เป็นกับพ่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว เดี๋ยวลูกนี่แล้ว
ห่วยได้ตอนไหนล่ะนี่
เอา ไอ้ ไม่ได้ร้องลูกวันนี้จะไม่ได้ร้อง
อย่ามาจะรู้สมบัตินี่
สิไปฮู้ไสล่ะ
อ่าเฮ็ดได้
อ้ายบ่ได้พาไปดอก
เอาจะบ่ได้พาไป
บ่
เออบ่ได้พาไปกับยาถอกข่อยมาบอกชื่อๆนี่ล่ะ
เฮ็ดได้
ห่วย
สิไปบอกพ่อมันพาไปดอกบ่เป็นหยังดอก
ก็สิจังซั่นตัว
เออ
แนวอ้ายเป็นหมันเนาะ
เออ